มันขับมาจริงๆนะ
ดาวเราเหรอ
ไม่เอาหรอกแต่ขับมาขายของ
ก็บอกดีดูเรือด้วยมึงกล้ามาก็มาเลย
เอ้ยมาได้เลย
โอ้ยไอ้ดีแค่กองอยู่
เอ้ยว่าไง
ฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no no no
Friendly friendly
ได้ดิได้ดิได้ดิ
เอาได้มาดิ
ได้ดิได้ดิ
วันฮิตเลยนะทีเดียวนะ
หยุดยิงได้แล้ว
แต่มันโดนบอกแค่นั้นแหละ
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาให้ตายเอาให้ตายแต่อาหารหมดอาหารหมด
เปรต
อาหารอยู่นี้อาหารอยู่นี้ข้างบนข้างบน
จะปิดเรือให้
ไหนวะ เดี๋ยวละ
ไม่ได้เลยไม่ทัน
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาวิ่งเอาเล่นเลยข้างบนอ่ะ เดี๋ยวช่วยไอดีอุดไว้เดี๋ยววิทย์
ได้ครับ กัปตัน ไม่ได้พี่ตัน รับทราบ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
นี่กับใครไปเล่น
เอาไปจมเอาไปจมไอ้เหี้ยกูสา
นี่กับสามทับแปด
กูสาไม่เริ่มก่อนนะ
การเรียนสามทับแปดได้ไงวะ
ตายสองตายสองตายสองเรือไม่จมเรือไม่จม
มีสามราชา
ไม่ได้ยิงไม่โดนเลย
ไกลก็ยิงไปโดน
เดี๋ยวออกซ้ายให้
จัดไปสองคืน
ขับเรือเลยดิเดี๋ยวกูเองกูเอง
มันวอนไง มันวอนไง
อ๋อกูรู้แล้วทำไมมันถึงมานี่
มันจะขายของ
มึงดูดิกะโหลกอยู่บนหัวนะ
เฮ้ยออกออกกองโลก
มีของหายหมดอ่ะ
เต้นโคตรตึง
เรื่องคนไทยปะ
ไม่ไม่ไทยไม่ไทย
ไม่ไทยหรอกนิสัยอย่างเงี้ย
มึงต้องการไง
แน่นอน
เอ้ยเต็มเต็ม อุ้ย
อะไรวะเอาเหี้ยเดินมาไอสัตว์
เรือล่มนะเรือล่ม ดึงโอ้โหเรือ
อะ
อุ้ย
โอ้ยหลับง่วง เต้นเต้นเต้น
ตื่นเต้น
เต้นอยู่
ตื่นเต้น
เชี่ย
อันนี้ไม่เคยมีมาก่อนอุ้ยเต้นอีกแล้ว
แล้ว
เต้นอีกแล้ว
เต้นกูเต้นอ่ะยิงไม่ได้
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออหนึ่งกูมีความสุข สะใจกู
เดี๋ยว
เชิด
หน่อย
แม่งเอ้ย
เรือจะจมเขาก็เต้น
เฮ้ยจบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่
เฮ้ยมันเต้นไม่หยุดเลยอ่ะ
ไอ้ที่เราสวย เราสวยเรือผีอ่ะ
กูเต้นไม่หยุดเลยอ่ะชิบหายแล้ว
เรือเรือล่มนะ
มันคนไทยไอ้น้ำมันคนไทย
แป๊บแป๊บแป๊บช่วยช่วยก่อนช่วยอุดก่อนช่วยอุดก่อนช่วยอุดก่อน
บอกวันดิ
ยึดเรือมันวะ
ไม่เรือพังเหรอ
ใช่เราโดนเรือผีเราโดนเรือผีไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงสิวะ
ร้อนร้อน
วิทวิทหน่อยนะจะอุดวิทหน่อย
ได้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 
เหี้ยเอ้ย
อย่าง
เรือไม่แล้วเรือมันอ่ะจะจมแล้วเว้ยจะจะจมเลยแบบจะจมจริงๆอ่ะ
หนีไปแล้ว
เราขึ้นเรือผีให้มันไล่เลยมันเนี่ยไปช่วยผียิง
ไม่อย่าแม่งโดนกู
ใจว่าชนะเพราะเรือผีแค่นั้นแหละพวกมึงอะ
ตำแหน่งเอาโพสเลยนะเอาโพสเลยนะไอ้เหี้ยกลับเอาแม่งดิ
ส่วนมากมี
แม่งโดนกู
มันไปแล้วอ่ะ
มันไม่ไปหรอก แม่งโดนแน่
เก่งดีนะ
ไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ยนั่นทีเผลอ
เอาเรือผีเรา
เอ้าเรือผีมุดหนีไอ้
โอ้โหมาฆ่าแล้วก็มุดหนี
โอ้โคตรเหี้ยเลย
เราทำไปเพื่ออะไรวะ
เรือผีไม่มาเอาเราแล้วมันก็มุดหนี
เฮ้ย เหี้ยแม่งโดน สัตว์โมโหแล้ว
ใจคนไทยอะมันไม่มีหรอกตอนเนี้ย
จำชื่อมันออกไว้ไว้
ไอ้ดี
โดน
มันเสียศักดิ์ศรี
คือเจ็บใจที่แพ้ เอ ไอ เนี่ยแหละไอ้เหี้ย
อาจารย์ลงเป็นน้ำมันให้ เอ้า
ก็คือแม่งยิงเสร็จหนี เรือผีเวน
มันอ่ะ
เออ
เราเลย
ไม่ใช่ก็มันมัน
ไม่ออกออกซ้ายต้องออกซ้ายปะ โอ้โหแล้วมาเจอ ออกซ้ายได้ไหม
ไม่มีคิดเอง คิดว่าเป็นฝันแล้วกัน
โอ้ตกเรือ มันคนดีผีเหี้ยอะไรผูกใบเรือ
คนคนคนเก็บใบเรือแล้วเก็บใบเรือแล้ว
ผีอะไรผูกใบเรือไอ้สัตว์
เอาเลยบุญเนี่ยเป็นใครกูเอาหมด พวกเราเป็นพวกดราก้อนฟอร์สไฟแอนไฟแอนเฟก
สัตว์เหลี่ยม
ไม่ฝากเกินดี
ไฟภายในไฟของเรา
เจอแน่ๆออฟเดอะสตอมเจอแน่ๆ เป็นแล้วโคตรเซียนมึงเรียนพนัน
มันยิงมา เฮ้ยมันมันมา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 มันขึ้นมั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 นมามันมานะ
ไอสัตว์
ลงมาเหรอ
เออมันมานะมันมานะ
โอเคโอเค
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วไอ้ดีระวังหลัง
ล่วงล่วงล่วง
ลงมาแล้ว
ตอนเดอะไฟแอนไฟแอนฟูม สไนด้วยว่ะ
ไอ้
อะไร
ทำไมมันเอ้า
โอ้ยอ้อ โดนด้วย
ช็อกดาว
ไม่โดน
แม่นนะแม่นอยู่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ สองศพอ้าว ใจกูไม่ถึงจริงว่ะ
ยิงปืนใหญ่ได้ยิงปืนใหญ่ได้อยู่ในระยะ
หนึ่ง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 
เราจะชนเกาะ
ระยะเผาขน อ้าว
เราเกือบจะชนเกาะนะเราจะเกยตื้นนะ เตรียมตัว เตรียมตัวซ่อมเตรียมตัวซ่อมเราจะเกยตื้นเราจะเกยตื้น
ได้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 ซ่อมให้ กำลังสะใจอยากอัดมันมานานแล้ว
ดูเขากำลัง
ถึงเจอกันครั้งแรกก็เถอะมันทำอย่างนี้มันเกินไปคุณผู้ชม
มึงกล้านะ
ข้างล่างปลอดภัยข้างล่างปลอดภัยซ่อมแล้ว
หันไปเร็วขวาสุด
กูวัดสไนละ เดี๋ยวกัน
ไอ้นั่นมันฟุกบอกเลยสไนมันอะ
เฮ้ยลมส่งทันนะเนี่ยลมส่งทันนะเนี่ย
เอา
โอ้
ดูดู
ย
ลมแบบส่งเลยอ่ะทันทันทัน
ดูฐานดูฐานด้วยดูฐานด้วยดูตรงพื้นอะมันขึ้นมา กระสุนเต็มตัวกูเลย
เฮ้ยมีเรือลำเล็กอยู่
เอาน้อง อุ้ยข้างหลังเข้าเนี่ยบอกโอ้โห
เฮ้ยมันมาปล่อยสมอู
บอกให้ด
ตายหนึ่ง
ไม่เห็นขับเรืออยู่
ตายหนึ่ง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 
ใช่ใช่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เรือเราก็ตายเฮีย
ตายหมดเลย
มันลงมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว มันลงไปแล้ว เสียแล้ววะเสียแล้วเสียแล้ว
เลือดกูตาย
หายแล้ว
อยู่ตรงนี้เจอเพื่อนทุกคนปะวะ
โอ้หายแล้ว โทษโทษกูไม่เห็นว่ามันอยู่
เราต้องป้องกันนะเฟิร์ส เฟิร์ส นาย
เฮ้ยเฟอร์ซ่ามึงคนไทยอะไรเฮียไม่ต้องแอค
โควิดต้อง อย่าด่าอย่าด่าไม่เอา
เฟอร์ซ่า
สแคปซ่ามันไม่คงไม่พูดเลยอะสักคงสักคำ อ้าว ทำไมเรือเราปลอดภัยนะงง ชิเน่เอาไม่ตายไม่ตายเฉย
มันไปไหนแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
ล่าง มันเหรอ
ครับผม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
เอาลืมโทษโทษ แอคอยู่
จะจมจะจมจะจมแล้ว
ตกบันได
ฮะ
โอ้ยมึงอยู่ไกลมากไอ้เติ้ลไอ้เราต้องเลี้ยวขวาออกอ่ะ
แล้วต้องคนหัวแต่คนเดียวเอาเรือทั้งลำ
มึงจะไปไหนไอ้สัตว์
เติ้ลไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูส่งใจไปให้
ไอ้เหี้ย
ซูเติ้ล ลักโลมันวงเรือจม
มันได้ไฮไลท์แล้ว
เฮ้ยอันนี้มี มีกระสุนมีกระสุนดี กระสุนในเกาะ
ตายหนึ่ง
เฮ้ยเอาอีกแล้วลิฟต์ไหมหรือว่าเราต้องเลี้ยว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลา
โอเค
ตายสอง
เอาอีกแล้ว นี่คือ no one player
เฮ้ย
ตายสอง
เติ้ลมีอาหารอยู่สบาย
มาดิเฮีย
เอ้ยกูไปเล่นบนเสาได้แล้วเนี่ย
ได้อีกหนึ่ง
มีกระสุนป่ะยิง
น่าจะจะบีกูว่า
เก็บอะไร
อืมนาคิดเอง
ถ้าดูจาก ความไวแล้วก็
ตายสอง
องศาน่าจะทัน
ตายยกตี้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 
ไม่เลย
มาแล้วมีคนกำลังไปหาเอาหนึ่ง
น่าจะทัน น่าจะไม่เลย
โทษพ่อ
หนึ่งน้อยเลย ด่าให้ด้วยคาไลฟ์สด
ตาย
เรือเราค่อนข้างช้าอ่ะเพราะว่ามันต้านลม
เฮ้ยโหโคตรดีตรงไกลๆอ่ะ ยิงได้ป่าวะ
เอาพวกกูใช่ปะ คือคิดว่าจะรอดง่ายๆใช่ปะ
เฟิร์สเรามาแล้วเฟิร์ส
เสากระดงเรือหัก
ไอ้ดีเบรกเบรกก่อนยิงได้นะถ้าจะยิงอ่ะ
ข้างล่างมัน เฮ้ยเฮ้ยเผลอเบรก
ได้ปะ ลงไป
อุ้ยสูงไป
เออเล็งต่ำๆไว้ให้มันโดนท้องเรือ
โอ้โห กูตายว่ะ
จะได้จบลง
จะจมแล้วจะจมแล้วอีกนิดเดียวชั้นสองแล้วชั้นสองแล้วสู้สู้สู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
สัตว์ เฮียกูคุมอ่ะกูคุมยังอยู่อ่ะเมื่อกี้ไฮไลท์กูเลย
นี่ไอเติ้ล กูไปแล้วโอ้
ไกด์เทรดดิเฮีย
โอ้เสา
มัน
ไปไม่ต้องสนเรือยิงต่อไปยิงต่อไปยิงต่อไป
มันกาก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 
คาดาพี่
ไม่กูมีระเบิดอยู่ในตัวแบบระเบิดใหญ่อะ
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
ยิงต่อไปเดี๋ยวซ่อมเองยิงต่อไป
ไปเลยตั้นไปเลย ตอนนี้ยิงไม่ได้ตอนนี้ยิงไม่ได้ป้อมปืนยิงไม่ได้เลย เปลี่ยนสไนว่ะ
แมรี่ใครน้ำออกไปอย่าอมเข้ามา
ไม่ได้ขนาดไปอยากโอมเข้ามาอะไรวะ
โอ้โหกูตายมันเยอะเกิน มุมมันดีกว่า เชี่ยเอ้ย
สไนโดนไปหนึ่งเม็ด
ไปเรือมันขยับมันมันมาหากู
อุ้ย
เปรียบไม่ได้ให้ไก่สู้ไม่ได้
เฟิร์สจะตายแล้วเฟิร์สจะตาย
ฮัลโหล กาแฟกาแฟ
โอ้โหยิงไม่ได้เลยอ่ะ
เฟิร์สตาย
สงบศึกไหมสงบศึกไหม
ไม่ ไม่ครับไม่
ไม่อะมึงจะเอากูใช่ปะ
มันบอกว่าอะไร
ขอยาว
เราจะขยับนิดนึงแล้วเราจะเบรก
เฮ้ยกูทำอะไรอ่ะ นอนกูนอนเฉยไม่เรือมันจะจมแล้วกูกูดักใต้กูดักดักใต้เรือ
โอ้โหเฮีย
โอ้ย จำนวนเธอ
อะไรอ่ะยิงก่อนไม่ใช่เหรออะไรอ่ะพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยหนาวอย่า
เฮ้ยสไนเวสไนว่ะ ศึกนี้มันสนุกจริงคุณผู้ชม
เอาก่อนไม่ใช่เหรอเอาก่อนไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเอาแตกแตก
มันล้มปะมันล้มปะ เติ้ล
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
กูกูตายอ่ะ
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ชุบได้ปะ
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
มันลงมันลง มันลงมันลงมาเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงให้
ไม่ใช่เติ้ลหน่อยดีหน่อย
คุณผู้ชม
ใช่
มันอยู่ไหนอะ
มันหันเรือมันหันเรือมามันหันเรือมาระวัง เจ็บเจ็บเจ็บโดนสไน
สไนสองนัดตาย
อุ้ยตัวกระเด้งกระเด้งคนแล้วแบบขึ้นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไว้เปล่าเบเบ้
คนใหญ่
โควิดอ่ะกักตัวกันหน่อยดิ อ้าวยิงเข้าตัวเต้นเต็มๆเลย
ตายหนึ่ง
ไหวเปล่าพวกมึงอะไหวเปล่า
กระสุนก็หมดละ
เราเราไอ้นั่นล้มหมดยัง
เมื่อไหร่เรือมันจะพังนาทีวะ
ตายแล้ว
เอ้ย นายใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกัน
ไหวเปล่า
ตายหนึ่ง
เติ้ลเติ้ลเดี๋ยว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อุ้ย
โอ้
อะไรวะ
กูโดนอะไร
เอออะไรวะ
ไอ้น้ำ น้ำท่วมเหรอ
ตายสอง
วิทย์หน่อยนะ
อ๋อถังระเบิดไอ้เหี้ย
เออมืดแล้วมองไม่เห็น มืดคืมแล้ว
แล้วว่าง
ลงเหอะขอร้องลงเหอะกูเหนื่อย
มันไม่จบกับเรานะมันด่ากูด้วย
ที่ยิงจนจะหมด อย่างเงี้ยแหละ skill
เราไม่มีปืนสุดเราไม่มีที่ปืนใหญ่แล้วนะ
ใช่เราไม่มีเลย
ตายอีกหนึ่ง
สวย
ไกด์มึงเล่นมึงเล่นข้างบนเดี๋ยวกูเล่นข้างล่าง
มัน มีคนร้อน
มีคนร้อนอยู่
<laughs> กูร้อง
ร้อนร้อนร้อน
สองคนมีคนร้อนสองคน
มีคนตามหลังไกลไปด้วยกูรอยิงตรงนี้ดีกว่า ตายตายตายยิงเข้ามันอ้าวไม่ตายด้วยว่ะ
โอ้ยเฮียกูตายไกด์
ตาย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 สไนตาย
หอคอยมีหอคอยตรงนี้มีอะไรปะ
มีมีหมดอ่ะมันมันตรงนี้ไม่มีใครมาเว้ย
อืมไม่ต้องเล่นมึงอะ
ตายตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งตายสองตายสอง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายบนเกาะตายบนเกาะ
ตายสามตายสามตายสามตายหมดเลยตายหมดเลย
ดีสวยดี
ไอ้พวกนั้นมันไม่หลบสไนกันบ้างเลยเหรอวะ ให้ปล่อยกูยิงฟรีๆเลย
อะไรไม่เท่าไหร่พวกมึงอ่ะไฟโตเหี้ยอะไร อ่าน
สไนโคตรกาก
กูฟังไม่ออก
ไอ้น้ำน้ำมันหายหมดแล้ว
อะไรอะไรตายสี่อะไร อะไรอ่ะยิงก่อนทำไมอ่ะมึงจะจะไม่ยิงนะ ยิงก่อนนะยิงก่อนนะ
<laughs>
ว่าอะไรมามันจะหมดไว้จะยิงกันแบบมหาศาลมหาโศล
แม่งบอกกูไม่จบง่ายๆอ่ะกูก็ไม่จบเหมือนกันนะไอ้เหี้ยยิงพวกกูก่อนอ่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยน้ำเข้าเรือแบบเต็มที่เต็มสูบ
หาของ
จมไปเร็ว ใช่ไม่ไหวนะ แต่ชอบว่ะตอนนี้สไนมันมาจริง
ตาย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 
มันขึ้นเกาะมันขึ้นเกาะคนนึง
ตายหนึ่ง
มันไปหามันไปหาของ ขอโทษขอโทษ
อะไรอะไรอะไรอย่าอย่าอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ขอโทษ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
เยอะเยอะเยอะ
นายนายใจเย็นดิ
เยอะ
นายใจเย็น
เอออย่าพูดเยอะ
ทำไมวะ
นาย
ทำไมวะเฮียเฮียด้วย
นายแม็ก
ฮัลโหลว่าว่าว่า
ใจเย็นเราคุยกันก่อน
อะไรนะ
คุยกันก่อนใจเย็นๆก่อน
แล้วบอกใจเย็นไม่เย็นแม่
ใจเย็นครับใจเย็นผมไม่สู้ผมไม่สู้คนใจเย็นคุณใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
เฮ้ยหนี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  หนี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 ไอดีหนีไอดีหนี
ใจเย็น โอ้ยเรือเป็นไร
ไอดีหนีไอดีหนีไอดีหนี
นายเรือเป็นไรอ่ะ ไอ้ไอ้เรือขึ้นมาเถอะ
เรือกูไม่ได้ใช้ไดเกียวไง
โอ้โง่โง่ปะเนี่ยโคตรกาก
อ่ะ
เล่นแบบหมาหมาเปล่า
โอ้ไอ้นี่ใจเย็นดิ
ของจริง
อย่าด่าอย่าด่าไม่เอาไม่
อุ้ย
ปกติเห็นไอดีห้าไหมเฮีย
ไอดีระเบิดใต้ท้องเรือเรามีคนระเบิดใต้ท้องเรือเรา
ชิบหายละ
ปิดให้หน่อยนะ
กูกำลังเกิดกูกำลังเกิด
เราจะจมเรากำลังจม
กูกำลังเกิดกูกำลังเกิดกูกำลังเกิดกูมาแล้วกูมาแล้ว
อันนี้แหละกูยังไม่มี
เคิร์ดสี่มันคือเคิร์ดไอบีหรอ
นั่นไงยังไม่มี
ไอวี
กูขาดเคิร์ดบี
ขาดคือโคเบนอะ
กลัวมันหาเราไม่เจอจริงๆอะดูทรงอะ ไม่โง่
ไปไปแล้ว
มันไม่กล้า ไม่จบง่ายๆเป็นไงล่ะมึง
เดี๋ยวมันก็บอกว่าหนี แม่งหวั่นเลย
บอกเลยไฟแรกชนะเพราะเรือผีเฮีย
เออ
ถ้ามันถ้ามันมามันก็เดี๋ยวมันก็เห็นเรือเราจมเองอะ
ไม่เป็นไรหรอกกูเลย
เป็นรู
จมทั้งเรือจมทั้งคน
ซื้อของก่อน
ผมผมยังเหลือพิกาชาอยู่อันนึง
แม่ง เดี๋ยวกูเก็บสามเก็บสี่
โคตรโหด
ควาย
คือมึงจะเล่นต่อเหรอ
สาม
เอาเลย สี่
สวยดี
อ้าว
เรือจมเลยไหมล่ะ
ลาก่อน
เพียภาพก็สวย
เฮ้ยจมจริง
ไอ้นี่กดเอาเอารูปจากไหนวะ
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
ก็ต้อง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 ถามไปน้ำไม่นะ
ในตอนในเต้นเล่าให้กูฟัง
นั่น มันกดตรงไหนกูลืมไปแล้วมันมันจะขึ้นมาบอกอ่ะ
การ การตั้งค่าคลัง ดาวน์โหลดไม่ใช่ interface ในเกมครอบครัวไม่ใช่
นี่ไปไปไปวิววิว
แมรี่
วิวอะไปที่ stream view แล้วก็ screenshot ภาษาไทยป่าวะ
ภาพหน้าจอได้ละ
ยังไงก็ซ่อมไม่ทันมีคนไม่กระตายคาเรือ
เออ
สองลูกเป็นตรงกลางนี่โดนัทแล้ว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับผม
คลิปเหรอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ฝากติดตามช่องเอ่อช่องช่องสวะสวะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้ามีคน take care อยู่ข้างใจครับผม
โหโหฝากติดตามช่องสแคปแล้วก็ช่อง Warensia ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปแล้วครับเจอกันนะทุกคน
และฝากถึงคนพวกนั้นด้วยนะฮะ